สวัสดีครับ วันนี้ชมรมสวยสดใสด้วยใจรักก็จัดกิจกรรม โดยเว้นระยะห่างนะครับ ตามที่กระทรวง หรือรัฐบาลได้ประกาศเอาไว้นะคะ เราก็เลี้ยงกันไม่ได้เยอะ แต่เราทำตามกฎ กติกาของกระทรวงสาธารณสุข เรามีการใส่แมส มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ มีการวัดที่อุณหภูมินะคะ ตรวจไข้ ทุกขั้นตอนเราทำตามคุณสมบัติของทางรัฐบาล มีกฎกติกาไว้ให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วชมรมของเราเนี่ยก็อยากจะเผยแพร่ในเรื่องของการ ดูแลตัวเองยังไงให้ห่างไกลโควิดนะคะ ในยุคนี้ซึ่งวิกฤตของโควิดก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ พวกเราก็เต็มที่ในการที่จะดูแลตัวเอง ในช่วงเหตุการณ์สถานการณ์โควิดซึ่งระบาดในประเทศไทยค่อนข้างรุนแรงมากในช่วงเดือนนี้ ทางชมรมสวยสดใสด้วยใจรักเราก็มีการไลฟ์สดนะคะ ให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการป้องกันรักษาตัวเองยังไงให้อยู่ห่างไกลโควิด เราก็มีกิจกรรมไลฟ์สดนะฮะ โดยเป็นการที่ว่าพูดคุยกันแบบทางบ้าน และมีการแจกรางวัลนะฮะ แจกเงินเยียวยาสำหรับคนที่บางคนติดเชื้อโควิด แต่อยู่พักฟื้นอยู่กับบ้าน หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของจิตใจสภาพย่ำแย่นะ ก็ถูกกักตัวหรืออยู่ที่บ้าน เราก็มีกิจกรรมไลฟ์สดนะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมสนุกสนานและบันเทิง ได้นานาสาระ ได้ความรู้ที่สำคัญคือเราเป็นการแบ่งปันน้ำใจนะฮะ สู่ สังคมนะคะ ให้ทุกคน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีขวัญและกำลังใจในยุคโควิดนี้นะคะ
โชคดีชื่อ ชื่อน้องแบงค์ มาแล้วเยอะไหมคะน้องต้าโชว์หน่อยสิคะอีกแล้วผู้โชคดีคือ นาชื่ออะไรเฟซบุ๊ก คุณสุนา อวยพรสุนา
วันนี้เราก็มีปาร์ตี้ทุเรียน นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมเกษตรกรไทยซึ่งขายทุเรียนไม่ได้ในช่วงเหตุการณ์โควิด เราก็เลยช่วยเกษตรกรแล้วก็ให้แก่สมาชิกได้ลิ้มรสทุเรียนของประเทศไทย ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียม แล้วก็ว่าเมืองไทยเนี่ยยังมีผลไม้ดีๆเยอะมากมาย เราต้องอุดหนุนไทยช่วยไทยในยุคนี้นะคะ เราก็จัดปาร์ตี้ทุเรียนเกิดขึ้นนะคะ ได้กับสมาชิกชมรม แล้วก็คนที่เป็น ผู้มาใช้บริการ สมนาบุญคุณสำหรับคนมาอุดหนุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ ทางชมรมเรานะคะ แล้วก็จะจัดแคมเปญให้ทานทุเรียนฟรีตลอดทั้งเดือนเลยนะคะเดือนนี้
I'm having a lot of fun.
เชื้ออันนี้เวลามันลงแต่ละทีเนี่ยมันจะลงถึงปอดเลย คอเนี่ยมันจะแห้งผากเลย คือมันกินแรงมากถูกไหมคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามีตัวช่วยอย่างวิตามินซี เหมือนเราส่งทหารเป็นพันกองทัพไปรบกับมันเนี้ย มันก็แพ้เรา อันนี้คือสิ่งสำคัญ และตัวเราก็จะสร้างภูมิ ดีด้วยเข้าไปอีก
แต่ทานดีอ่ะแต่ป้าก็ดีนะ ป้าไม่เหนื่อย แข็งแรง ครั้งละห้าเม็ดเหรอคะ ให้แฟนนะห้าเม็ดแต่ป้ากินสองเม็ด ความเราประหยัดถูกไหมคะ แต่แฟนกินนะเกาที่บวมๆอ่ะแกยุบ แกบอกว่าดี
ตั้งแต่ดิฉันทานซีบัคธอร์นทำให้ดิฉันหลับลึกและหลับสบายขึ้นค่ะ
ซีบัคทอนช่วยให้อาการกระเพาะอาหารอักเสบและลำไส้อักเสบของดิฉันได้รับการบำบัดค่ะ
ดิฉันเป็นคนที่ชอบทานวิตามินซีนะคะ แต่ดิฉันมาเจอซีบัคทอนรู้สึกทานไปแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีจริงๆค่ะ
ดิฉันรู้จักซีบัคทอนภายในเจ็ดวันภูมิแพ้ดิฉันหายค่ะ
ดิฉันรับประทานซีบัคทอนมาสิบกว่าวันแล้ว อาการปวดหัวเวียนหัวตอนนี้หายแล้วค่ะ
พี่อองในวัย หกสิบสอง นะคะ ทานไป สิบ วันเท่านั้นละค่ะ พี่อองจากวัย หกสิบสอง สัมผัสได้เลยค่ะ เหลือ สามสิบ ปีเท่านั้น เลิศจริงๆค่ะ
ขอบคุณซีบัคทอน
ความประทับใจในผลิตภัณฑ์ของซีบัคทอนนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้จากประเทศจีนนะคะ ซึ่งผลไม้นี้นะคะเป็นราชาแห่งผลไม้นะคะเขาเรียกว่าเป็นราชาน้ำมันทองคำเลย คุณสมบัติของมันก็คือเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ เป็นวิตามินซี ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ ดร.ปวริศก็เอาผลิตภัณฑ์นี้เข้ามาใช้ ในช่วงเหตุการณ์วิกฤตคือโควิดนะ เพราะดร.ก็ต้องดูแลรักษาป้องกันตัวเองนะคะ ในเรื่องของภูมิต้านทาน เพราะเชื้อโรคนี้มันอยู่ในอากาศ เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะโดนหรือไม่ แต่ถ้าเรามีความเตรียมความพร้อม เรื่องสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะต้านรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ ดร.ก็มีความประทับใจในผลไม้ตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะกินเข้าไปแล้วรู้สึกหลับสบาย อาการ ปวดเมื่อยอาการเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่เป็นนะคะ เพราะยุคนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะคะและอาจารย์ก็เป็นคนที่ชอบทานวิตามินซีอยู่แล้ว ยิ่งมารู้จักว่าเป็นราชาแห่งวิตามินซี มีอุดมวิตามินซีถึง สิบห้า เท่าของวิตามินซีทั้งปวง ก็รู้สึกประทับใจนะฮะ แล้วเราก็พอใช้แล้วรู้สึกว่าผิวพรรณดูอ่อนกว่าเยาว์เราไม่เหนื่อยนะคะ เราแข็งแรง เรามีผิวพรรณอันสดใสและเปล่งปลั่ง นั่นคือสิ่งที่ประทับใจในผลไม้ซีบัคทอนนะครับ